ส่วนเรื่องของคดีเงิน 71 ล้านของมาดามอ้อยที่มีการมอบให้กับทนายตั้มมาดามอ้อยก็ยืนยันนะครับว่าเงินตรงนี้เอามาให้เนี่ยเพื่อจะเอาไปลงทุน
อืม ค่ะ
เรื่องของการขายหวยออนไลน์ใช่ไหมแต่ปรากฏว่าไม่รู้เนี่ยเงินมันหายไปไหนยังไงก็ต้องมีการแจ้งความในข้อหาฉ้อโกงกันนะครับล่าสุดความคืบหน้าคดีนี้เนี่ยนะครับ
อืม อืม
มีรายงานว่าวันนี้ชุดคณะทำงานสืบสวนสอบสวนในคดีนี้จะประชุมถึงทิศทางของคดีและรายละเอียดในการสอบปากคำผู้เสียหายตลอดจนการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆก่อนพิจารณาออกหมายจับหรือหมายเรียกบุคคลที่ถูกกล่าวหาในช่วงเวลา 11 นาฬิกานะครับทีมข่าวสอบถามเรื่องนี้ไปยังพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแต่ว่าตอนนี้ท่านติดภารกิจนะครับยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้ บอกเพียงแค่ว่าท่านเนี่ยมอบหมายให้ พลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นหัวหน้าคณะทำงานในคดีนี้ จึงให้สอบถามรายละเอียดกับทางรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก่อนนะครับหลังจากนั้นทีมข่าวก็เลยโทรหาท่านสุวัสดิ์เพื่อสอบถามถึงความคืบหน้าทางคดีนี้โดยท่านสุวัสดิ์นะครับก็ให้ข้อมูลเพียงว่ายังต้องรอประชุมก่อนถึงจะทราบความคืบหน้าทางคดีได้ว่ามีการสอบปากคำผู้เสียหายไปแล้วหรือไม่แล้วสอบไปกี่ครั้งรายละเอียดเป็นยังไงตลอดจนหลักฐานที่ได้เนี่ยเก็บรวบรวมมามีอะไรบ้างจึงจะสามารถตอบได้นะครับคาดว่าช่วงบ่ายวันนี้หลังประชุมจะมีความชัดเจนขึ้น ขณะที่ทีมข่าวก็พยายามติดต่อไปหาทนายความของมาดามอ้อยนะครับก็คือคุณสมชาติพินิจอักษรแต่ปรากฏว่าณตอนนี้ยังไม่รับสายนะครับส่วนทนายตั้มเองแน่นอนติดต่อไม่ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ขออภัยคือทนายตั้มเนี่ยณตอนนี้ยังสามารถติดต่อได้นะ
อืม
แล้วน้ำเสียงที่รับโทรศัพท์เนี่ยยังฟังดูเป็นปกติ
คือติดต่อได้แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่สะดวกให้สัมภาษณ์คือเราก็ไม่สามารถบันทึกเสียงได้
ใช่ แต่ปฏิเสธนะ ก็บอกว่าไม่อยากให้ข้อมูลนะตอนนี้แต่ว่า
ค่ะ
ยังติดต่อได้อยู่นะฮะ
อืม
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วง 11 โมงที่ผ่านมาทางคุณอ้อยนะครับพร้อมกับเลขาส่วนตัวและทนายความก็เดินทางมาที่กองปราบเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนโดยมีพันตำรวจเอกธงชัยอยู่เกตนะครับนะฮะพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสุริยศักดิ์จิราวัฒน์นะครับเข้าร่วมสอบปากคำในครั้งนี้เอามาแล้วนะนี่คุณอ้อยมาแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม